ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ตามคำร้องเรียนสำหรับป๋อไซซีนะ รอบนี้มาเป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีตัวละครตัวนี้หรือยังไม่ได้สุ่มเนี่ย สละใจสุ่มไว้ซะหน่อยนะครับ รอบหน้าไม่รู้จะมีอีกเมื่อไหร่พอดูจากลักษณะแล้วส่วนใหญ่แล้ว rerun ประมาณ 3 รอบ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเงียบหายไปนะครับ ไปดูกันเลยว่าตู้มีอะไรบ้าง พร้อมคำแนะนำสำหรับมือใหม่ในการเล่น ดาวน้อยดาวมากเล่นแบบไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยกัน Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามกับ ตู้ rerun ป๋อไซซีครับ โอ้โห เรียกได้ว่า 6 ปีก rerun ยังไม่มาสักรอบแต่ป๋อไซซี rerun มาแล้ว 2 รอบรวมกับตู้ที่มา 1 รอบเท่ากับเข้ามาทั้งหมด 3 รอบแล้วนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟนอกเนี่ยมันมาประมาณ 3-4 รอบแล้วมันก็หายไปนะครับ แล้วก็เงียบไปเลย ไม่ค่อยโผล่หัวมาเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่มีตัวละครของป๋อไซซีนะครับ ก็อย่าลืมที่จะ หยิบจับกันไว้ก่อนนะครับ แล้วปู่กระบี่อาจจะต้องเรียกว่ายอมเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆในการไปสุ่มในรอบหน้านะครับ โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตู้พิเศษนะครับ นั่นคือการขอพรนะ โดยเติมเงินสะสมเนี่ยรับเป็นแหวนป่องนะครับสำหรับใครที่พอมีงบเนี่ยอาจารย์มองว่า 1,000 บาทเนี่ยได้ป่อง 4 วงนะอาจารย์ว่าก็โอเคนะ ได้ตั๋ว 5 ใบป่อง 4 วงนะครับสำหรับใครที่เขาเรียกว่า ป่องมีไม่เยอะหรือว่าขาดเล็กๆน้อยๆแล้วขี้เกียจรอตู้กายแท้ครับสำหรับใครที่ ยังไม่มีนะครับ ก็ตามกันได้สำหรับใครที่ไม่ได้มีงบอะไรก็เก็บไปสุ่มในตู้ของกายแท้เอานะครับ
我的出现。
信徒们的祈祷。
เพราะว่า ทั้งป่องทั้งป่อสำคัญทั้งคู่นะครับ โดยในตู้นี้เนี่ยข้อดีมากๆเลยนะครับเขาทำมาในตั๋วธรรมดานะครับ
想探寻。
อันนี้ถือว่า very happy มากๆนะครับ เพราะเราเนี่ยสามารถดองตั๋วตู้นี้ได้ สามารถซื้อแพ็คตู้นี้ได้วันละ 19 บาท ก็รับตั๋ว 3 ใบนี่ถือว่า เป็นอะไรที่คุ้มนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยใครสามารถมาสุ่มเนี่ยลุ้นรับของรางวัลกันได้ โดยอย่างที่จารย์บอกไปครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเหมือนเขาจะเปลี่ยนรางวัลให้ถูกลงนะครับ จาก 230 เพียงแค่ 190 ใบเนี่ย <coughs> ขออภัยครับ เพียงแค่ 190 ใบนะครับ เราก็จะได้รับกระดูกแขนแล้ว ถ้าเราสุ่มตัวละครออกประมาณ 190 ใบแล้วได้แขนเนี่ยก็พอได้ ที่เหลือก็ไปปั้นเอานะครับ ส่วนใครสุ่มได้แล้วครบแล้วก็ จะสุ่มถึง 300 เลยก็ได้ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยจารย์มองว่าเขาค่อนข้าง exclusive นิดนึงนะครับ ตั๋วก็เป็นตั๋วปกติ แล้วก็รางวัล step ก็ถูกลง เพราะปกติแล้วเนี่ยมันต้องเป็น 230 320 นะครับ ถือว่าอันนี้เป็นอะไรที่ very happy อยู่ ใครที่ต้องการสุ่มก็มาจัดมาตามกันได้นะครับ ส่วนรางวัล6ดาวจะมองว่าไม่น่าว้าว ถ้าเป็นกระดูก SP จันว่าจันอาจจะลองสุ่มสัก 30-40 ใบ แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่รางวัลการันตีนะครับ จะเป็นพวกกระดูกอันนี้อาจารย์ไม่อยากได้ครับ กระดูกพวกนี้เนี่ยตีหาตีง่ายอ่ะ อาจจะไม่ครบเซตตอนนี้แต่ว่าหาตีได้ตลอดนะครับ ไม่อยากสุ่มมันค่อนข้างเปลืองนะครับ 30 45 70 เนี่ยใครต้องการมาสุ่มดวง test ดวงจัดกันได้นะครับอาจจะได้ป๋อมาใครได้ซ้ำเนี่ยก็ได้เศษไป
信徒们的祈祷。
5,000 ใช่ปะ 5,000 หรือ 10,000 นี่แหละ นะครับ ก็สามารถมาสุ่มกันได้แต่สุ่มจานเก็บไว้สุ่มตู้กายแท้ดีกว่า สุ่มหาพวกกระดูกแบบกระดูกลุ้งดีกว่านะครับสำหรับจานเองนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ19 บาทรายวันตั๋ว3ใบมาตามกันได้ แล้วก็อันนี้690 เพชรได้ตั๋ว10 ใบเลยถือว่าเป็นแพ็คราคาที่ประหยัด เพราะปกติต้องเป็น840 เพชรใน อนาคตนะครับอ่ะเราก็จะได้ตัวปอดใจซีกันมาแล้วนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ได้มาแล้วเนี่ย mechanic ของตัวละครนี้เนี่ยก็
我的出现。
น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับ
信徒们的。
มันจะมีอกกับหัว อกกับหัวเลยแขนกับหัวนะครับโดยหัวเนี่ยอาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นด้าน PVP แหละ จะสนใจไม่สนใจก็แล้วแต่คนจะเล่นนะครับ มันเป็นแนวด้านการข่มนะครับ แล้วก็สำคัญสุดคือกระดูกแขนครับ กระดูกแขน 6 ดาวสำคัญมาก แต่ว่าวิธีการใช้เนี่ย ถ้าตัวละครไม่ 5 ดาวแดงก็ยังใช้ยากอยู่ดี นะครับ โดยแหวนเริ่มต้นนะครับ แหวนเริ่มต้นของน้องนะอาจารย์จะแนะนำเป็นแหวนงูล้วนครับ Off ATK ครับ ตั้งแต่ 3 ดาวเหลืองจะหลด 2 ดาวแดงก็สามารถเล่นได้ 1 ดาวแดงได้นะครับ ATK ไปเลย อันนี้จารย์แหวน ATK จารย์โยกไปไว้ฝั่งอื่นบ้างแล้วนะครับ อาจารย์ก็ถือว่าสมมติอาจารย์ใส่ ATK ทั้ง 3 วงแล้วกัน 4 วงนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นพื้นฐานของการเล่นทั้งการ PVP ทั้งการตีกระดูกนะครับ เพราะว่าเราเล่นสาย 2 ไม่ได้เนื่องจาก เราคุมพรให้อยู่ขั้น 4 และลากเพื่อนไปตีไม่ได้ดังนั้น ไม่ต้องลากครับ ลากไม่ได้ไม่ต้องลากนะครับ เพราะว่ามันทำให้ mechanic การเล่นเนี่ยเราจะเล่นยากขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นคำสาปนะครับทำให้รับคำสาปไปเนี่ยลดพลังโจมตีตามค่า ATK ที่เรามีก็คืออัพ ATK ทั้งหมดอะในการเล่นอยู่แล้วนะครับ skill 3เนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยเขาเรียกว่า ได้รับนะครับ คำสาปเพิ่มขึ้นและรับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ 20% 2 turn ก็ถือว่าว้าวแล้วนะ แล้วก็เป็นข่มครับข่มอันนี้เนี่ยก็ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับการเอาไปเล่นทั้งการ PVP นะครับถือว่าดีมากๆ เพราะว่าเอาข่มพวกสายบงสาย buff สาย stack ต่างๆ ใช้งานได้หมดเลย แต่ว่าสมมติใครว่าอยากเปิดเขตแดนในการตีกระดูกจางก็แนะนำเป็น 1112 ก็ได้ครับ แต่ว่า 1112 เนี่ยจะต้องตีเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเผลอๆเนี่ยตียากมากๆ เพราะว่าการโจมตีปกติ 1 ครั้งเนี่ย มันจะลดการใช้ทักษะวิญญาณนี้ลงอ่ะ1 เกจเห็นปะมันมีทั้งหมด 8 เกจนะครับ ก็คือเราต้องตีไปจนกว่าเราจะเหลือประมาณ 4-5 เกจนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นผลที่ยากหน่อย นะครับ อันนี้จะเป็นผลที่ยากหน่อย ก็เล่น 1 ล้วนก็ได้ครับ แต่สำหรับใครที่ full option แล้วนะครับ ได้มา 5 ดาวแดงก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละ 2211 ตอบโจทย์นะครับ เอากดผิด off ATK นะครับ 2211 ก็เล่นเป็น 2211 ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ข่มลากตีนะครับพรนี้นะครับมันสำคัญมากๆที่5ดาวแดงเพราะว่าขณะเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ยเราจะอยู่ 6 ชั้นถาวร ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถ sharing ทางด้านของพรให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันบอกว่าหากว่าปอไซซีเนี่ยมีพร8เกตนะครับจะเสริมพร1ชั้นให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ดังนั้นเนี่ย6แขนเนี่ยถึงจะมีแล้วก็จริงนะครับ แต่ถ้าตัวละครเราไม่5ดาวแดงก็ถือว่าคุมได้ยาก เว้นแต่ว่าเราดวงดีจนสามารถ stack พรได้ จนครบนะ อันนี้ก็ต้องเน้นที่ดวงหน่อยครับ ก็ต้องวนให้ป๋อเล่นบ่อยๆหน่อยอะมาน้ำทำงานเซียงเซียงทำงานอะไรพวกนี้ครับ มังกรขาวทำงานให้ป๋อได้เล่นบ่อยๆนะครับ ส่วนเซตกระดูกเนี่ยก็เป็นเซตดั้งเดิมที่เล่นอยู่แล้วสำหรับผู้เล่นใหม่ก็เซตสมาธินะครับ หรือว่าถ้าใครมี กระดูก HP อันเนี้ยก็ใส่มาได้นะครับ ลากศกดูดวิญญาณ 4 ชิ้นครบเซตนะครับ โอเค ส่วนสร้าง status ก็รู้อยู่แล้ว ATK นะครับ speed ก็เป็นเรื่องของทีม ส่วนแหวน 5 แหวน 6 อ่ะ แหวน 5 แหวน 6 นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ใส่อันนี้ไปก็ได้ครับ เอฟเฟกต์ควบคุม แต่ส่วนใหญ่ปอเนี่ยตีธรรมดาคุมยากนะครับ เว้นแต่ว่าเราจะใบ้ประตูนะครับ แล้วก็ เป็น เนตรมายาก็ได้ หรือใครถ้าไม่มีเนี่ยใส่พวกไอ้กระตุ้น การโจมตีหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่า ตีล่นแถบเลย แถบกระทำก็ได้นะครับ แบบแถบเล่น turn อะสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ผู้เล่นใหม่ก็ 1 ล้วนนะครับ 1112 ก็ได้นะครับแต่ผู้เล่นเก่าๆ แล้วก็ 2211 2212 นะ ATK นะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ปอดซีจากตู้นี้กันไปเยอะๆนะครับ จะได้เขาเรียกว่าเอามาเล่น ด้วยกันได้นะครับ
还会回来。这就是瀚海之力吗？
นะเพราะว่า บอกเลยว่าปอไซซีเนี่ยเป็นตัวที่
磅礴浩瀚，
ประโยชน์เยอะนะครับ เล่นได้ง่ายนะ
生生不息。
วิตามิน B A ถึง Z เลยนะ ประโยชน์เยอะจริงๆนะครับ เรามาสุ่มมา test มาดวงกันได้นะเผื่อใครดวงดีนะครับ เราก็ดื้อซะด้วยสิ 30 ใบแล้วกัน เขาเรียกว่า เกริมเกริม เราก็ดื้อซะด้วย 30 ใบนะครับ มีอยู่แล้ว จะให้ดูว่า 30 ใบก็ออกได้ เป็นไง เรามาเปลืองตั๋วทำเพื่อนี่ <laughs> พอดีจานขาดไอ้ผนึกม่วงอยู่ก็เลยสุ่มเล่นๆไป พอครับ เปลืองครับว่าจะเก็บไว้ได้ 600 ใบด้วยซ้ำนะ30 ใบไม่เป็นไรครับ คนเรามันต้องมาเทสโอ้โห30 ใบไม่ออกนะสักตัว SSR สักตัว แม่เจ้า โชคดีแล้วที่มีปออยู่แล้ว ไม่ต้องมาสุ่ม ครึ่งหลอด <laughs> ครึ่งหลอดยังไม่ออกนะครับ อันนี้ก็สุ่ม โอ้โห สมกับเป็น the best จริงๆนะครับ ถ้าพูดถึงช่องจารแจ็ค WineNight Gamer ต้องพูดถึงปูใบ ชื่อนี้ไม่เสียแน่นอนครับ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เป็นไงบ้างครับสำหรับตู้สุ่มป๋อไซซี rerun นะครับใครยังไม่มีเนี่ยสุ่มไว้ดีกว่านะเพราะว่าไม่รู้รอบหน้าจะมาอีกเมื่อไหร่แล้วก็จะมาถามหากันว่าเมื่อไหร่ป๋อจะมาเมื่อไหร่ป๋อจะมานะครับเดี๋ยวว่าตอนหลังเนี่ยกว่าจะมาอีกก็คงนานนานเลยแหละดังนั้นเนี่ยสุ่มเอาไว้เนี่ยคุ้มค่ากว่าไม่เสียหายกว่านะครับ Good luck have fun ก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนถ้าใครต้องการเติมแพ็คต่างๆของเกมนี้นะครับแพ็คป๋อไซซีสะสมตัวนะครับแพ็ครายวันต่างๆแนะนำร้าน Stella Gold Plus กันไว้เลยเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บุยบุยครับ